อื้อหือ คือที่สุดมาก คือโคตรหิวเลย ขอกินก่อนนะครับ คือแบบว่าละมุนมาก สวัสดีเก้าร้อยแปดสิบคนดูด้วยครับ ขอทานก่อนนะครับหิวข้าว คือหล่อไหมครับ หล่อไหม โคตรหล่อจริงๆ ตัวจริงหล่อกว่านี้ สวัสดีนะครับ หนึ่งพันคนดูนะครับ มาทานข้าวกันครับ อ้ำอ้ำอ้ำอือหือ อร่อยเหมือนเดิมครับผม ขออนุญาตทานก่อนนะครับ หิวข้าว ขอกินคำโตๆเลยแล้วกัน คำใหญ่ๆเลย ก็คือมันกินลำบากอ่ะ อือหือ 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 อืม โหย ขอต่อเนื่องเลยนะครับ เน้นๆเลยโอ้โคตรรู้สึกดีมาก คือโคตรอร่อย อือหือ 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 โอ้รู้สึกมีความสุขมากๆ รู้สึกมีความสุขมากๆอ่ะ ขอทานก่อนเลยนะครับ ไม่ไหวหิวข้าว มากินข้าวกันครับ คืออร่อยมากๆอ่ะ ขอต่อเนื่องเลย ขอกินคำโตๆเลยนะครับ สวัสดีหกร้อยคนดูนะครับ อือหือ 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 ตามด้วยหนังไก่ คือโคตรอร่อยอ่ะ คือตามด้วยหนังไก่อ่ะ อืม อือหือ อือหือ คือได้อรรถรสมาก สวัสดี ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนดูนะครับ คือแบบว่า โอ้โห รอบนี้ รอบนี้คออร่อยกว่าเดิมครับ คอต้มเปื่อยกว่าเดิม คือคออร่อยมากๆตรงคอไก่อ่ะ ก็คือรอบนี้อร่อยเลยครับ เฮ้ย ผม ผมมาแก้ข่าวก่อนทิชชู่ห้าบาทนะครับ ทิชชู่ที่ร้าน อื้อหือ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ แล้วค่ะ ค่าอาหารก็มาละและรายได้ก็มาจากของขวัญด้วยเนี่ยแหละครับ คือมีความสุขมากๆอ่ะ เราเป็นคนดังนะป๊อปกินดีๆ โอเคครับ เดี๋ยวได้ขออนุญาตทานก่อนเลยนะครับ โอ้โห คือมีความสุขมาก สวัสดีหกร้อยคนดูนะครับ ขออนุญาตทานก่อนเลยนะครับ คือแบบว่า คือ feel แบบว่ามันมีความสุขอ่ะ ขอกินกันเลยครับ อือหือ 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 อื้อหือ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ทักทายกัน ขอบคุณนะครับ มาถ่ายรูปกันได้นะครับ ยินดีขอบคุณนะครับทุกท่าน มากินอันนี้เหมือนกัน กิน คืออร่อยมากๆครับ คือแบบว่ามันได้ มัน feel มันได้ครับ มันมีความสุขหมดเลยอะ รอบนี้อร่อยกว่าเดิม คือเปื่อยอะ โอเคเลยอะ อื้อหือ คือตรงคออะ คืออร่อยมากๆอะ คือชอบตรงคอครับ ตรงคอไก่อะ คือแบบว่า ขออนุญาตทานก่อนเลยนะครับ หิว คือกินก็หล่อเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ อร่อยมากๆ อร่อยสุดๆครับ โหได้หิวด้วยคือแบบว่าได้อรรถรสมากสวัสดีนะครับหกร้อยคนดู อือหือ ขอบคุณสำหรับเจ้าแม่น้อยนะครับ คือมีความสุขมากๆขอบคุณนะครับ สำหรับ กุหลาบ ขอบคุณนะครับ แอปรีแอปรีขอบคุณนะครับสำหรับกุหลาบนะครับแอปรี ขอบคุณนะครับสำหรับกุหลาบเก้าดอก อือหือ อืม อือหือ คือ perfect มากครับ perfect เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน เสียเงินทานครับก็เลยไม่ได้แบบว่า พูดร้านอะไรให้ คือสุดๆอ่ะคือที่สุดมาก คืออร่อยมากๆเลย อือหือ อือหือ <coughs> โอ้ยขอบขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับเนี่ยค่าค่าก๋วยเตี๋ยวอะไรครับก็มารายได้ก็มาจากของขวัญด้วย คือแบบว่ามีความสุขมากครับ คือแบบว่าโหยโคตรแบบว่า ได้อะครับ feel ได้อะ คืออร่อยด้วยครับแล้วก็หิวด้วยหล่อเข้มจริงๆแน่นอนอยู่แล้วครับหล่อเข้มจริงๆอือหือ อือหือ โหย คือ feel มันได้อะมันได้หมดเลยอะ ขอทานต่อเลยนะครับขอบคุณสำหรับอีโมจิด้วยนะครับพี่ไกรวิทย์อ่านว่าไกรวิทย์ปะขอบคุณสำหรับอีโมจินะครับขอบคุณนะครับสำหรับกุหลาบแดงด้วยนะครับแอดรีแอดรี อ่านว่าแอดรีใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจ ขอบคุณนะครับพี่แอดเล่ ขอบคุณนะครับสำหรับเค้กด้วยนะครับคืออร่อยมากๆเราขอทานเลยนะครับอ้ำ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  ป้อนก่อนป้อนก่อนป้อนคุณผู้ชมก่อนแฟนคลับสวัสดีหกร้อยหกสิบคนดูด้วยครับ อ้ำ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 บุฟเฟ่ห้าสิบครับคุ้มมากคุ้มมากบุฟเฟ่ห้าสิบขอบคุณนะครับเอเวอร์ควีนขอบคุณนะครับ อ้ำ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 โกนหนวดหน่อยครับได้ครับเดี๋ยวก่อนไปสยามเดี๋ยวโกนแน่นอน สวัสดีเจ็ดร้อยคนดูด้วยนะครับขอบคุณสำหรับหัวใจส้มด้วยนะครับ อืม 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 โอ้ย คือมันได้ feel คือมีความสุขมากครับ แล้วความสุขของสถานคือการกินเนี่ยแหละครับ สวัสดีเจ็ดร้อยสี่สิบคนดูเนี่ยครับ ขอบคุณนะครับมาทานข้าวกันครับ แล้วก็หนังไก่เหมือนเดิมสวัสดีเจ็ดร้อยห้าสิบคนดูนะครับหล่อจริงตัว ตัวจริงหล่อ อืม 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 บินคำเล็กๆก็ได้โอเคครับ อืม คำใหญ่เกิน ขอโทษด้วยความมุมมาม <laughs> คืออร่อยมากๆคือโคตรมีความสุขอ่ะ แอปผู้ดีจัดเว้ย แอปผู้ดีจัดจบจบแล้วแอปผู้ดีจัด จบจบพอเลยอิ่มเลยอิ่มเลย อิ่มเลยครับ พี่ป๊อปหล่อมากครับ ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญนะครับ support ไปกินร้อนๆครับ คือ คือชอบคออ่ะตอนเนี้ย ชอบตรงคอไก่อ่ะ คือตอนเนี้ยแบบว่าร้านแบบว่าต้มแบบว่ายังไงตุ๋นเปื่อยกว่าเดิมอะครับ แล้วแบบว่ามันกินแล้วมันนิ่มมากอะแล้วมันละมุนมากครับลื่นคอมากตรงคอส่วนคอไก่อะ รู้ว่าอร่อยมาก ใช่ครับอร่อยอร่อยอร่อยจริง ยอมรับเลย เดี๋ยวนี้เปิดยี่สิบสี่แล้วสบายหน่อย ตอนนี้ร้านเปิดยี่สิบสี่แล้วค่อยยังดีหน่อยครับแต่ไม่ได้พูดชื่อร้านนะครับก็คือแบบว่าเสียเงินทานไง ไม่ได้พูดชื่อร้านเสียเงินทาน อือหือ อือหือ สวัสดีแปดร้อยคนดูด้วยนะครับ คือที่สุดจะอธิบายแล้วตอนเนี้ย คือจะแบบว่าละมุนละไมมากอ่ะ สวัสดีแปดร้อยคนดูนะครับ หล่อกินก็รอ ตัวจริงหล่ออยู่แล้วอันนี้กินก็หล่อสวัสดีแปดร้อยคนดูนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับกุหลาบสวัสดีแปดร้อยคนดูด้วยนะครับ อ้ำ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 ขอบคุณสำหรับเค้กนะครับ อ้ำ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 มาทานกันครับคือหูย ละมุนละไมมากแบบว่าฟินนะครับก็คือล่องลอยเลยอ่ะความอร่อยอ่ะ คือประทับใจครับแล้วก็ล่องลอยมาก อือหือ อือหืออือหือ โอ้โห สวัสดีแปดร้อยคนดูด้วยนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ก็คือมันคือการแสดงอย่าไปถือสานะครับอันนี้คือการแสดง คืออร่อยมากๆอ่ะ แล้วก็หิวด้วยครับ สวัสดีแปดร้อยยี่สิบสี่คนดูด้วยนะครับ อือหือ อือหือ อือ อร่อยมากๆเลยครับ คือทั้งอร่อยทั้งอิ่มแล้วก็คุ้มค่าครับคุ้มราคามาก บุฟเฟ่ สวัสดีแปดร้อยสี่สิบคนดูด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่กดหัวใจให้กันขอบคุณที่ support ของขวัญกันนะครับ reaction เวอร์ไป เฮ้ยแต่แต่คือแบบว่าอร่อยครบเครื่องครับ เดี๋ยวขอทานต่อสวัสดีแปดร้อยคนดูนะครับ เดี๋ยวไปที่สยามครับแต่เขาต้องโกน เออสัตว์ <laughs> คือสวัสดีนะครับอ้ำอ้ำอ้ำป้อนก่อนป้อนก่อนคือแบบว่าโคตรเด็ดอะสู้ๆพี่ขอบคุณนะครับ มาทานก๋วยเตี๋ยวไก่กันครับบุฟเฟ่ อร่อยแต่แต่ไม่ต้องมุมมาโอเคครับ อ้ำอ้ำป้อนก่อน ขอทานก่อนนะครับทานก่อนขอยั่วก่อนทาน ใคร อือ อือ มื้อเดียวกินให้คุ้ม กินปิดปากพอเลยเนี่ย ขอบคุณสำหรับใจส้มด้วยนะครับ แล้วก็หนังไก่คือแบบว่าได้อ่ะคือร้านแบบว่า หนังไก่คือแบบว่านิ่มนุ่มเหมือนเดิมครับ ไม่เหนียวไปนิ่มนุ่มเหมือนเดิมอันนี้แบบว่าต้มมาตุ๋นแบบว่ายังไงอ่ะเปื่อยแบบว่าดีกว่าเดิม ใช่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่คือบุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ อือ อือ สวัสดีแปดร้อยคนดูนะครับ คือว่าเดี๋ยวจะไปตักเพิ่มอีก ตักเพิ่มอีกจะกินให้อิ่มไปเลยให้จุกไปเลย คือแบบว่าโหมีความสุขครับ คือแบบว่ารู้สึกรู้สึกแบบว่ายังไงอะ มันมันแบบว่ามัน perfect หมดทุกอย่างอะ อันนี้เปิดยี่สิบสี่แล้วครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เดี๋ยวนี้เปิดยี่สิบสี่แล้ว สบายหน่อย เปิดยี่สิบสี่แล้วครับ กินกินให้จุกเลยจะจะได้ จะได้คุ้ม คือแบบว่าชิ้นชิ้นส่วนไก่คือแบบว่า คือละมุนอะ คือแบบว่า perfect อะคือมันมันใช่อะครับ แล้วคุ้มมากครับคือบุฟเฟ่อะคุ้มมาก อือหือ อืม โอ้ย เริ่มอิ่มแล้วครับ คือดู อ่ะอืม อืม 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 คือได้ครับ feel โคตรได้อ่ะ คืออิ่มเลย ขอบคุณด้วยนะครับ ที่มาดูรายการขอบคุณสำหรับ support ของขวัญด้วยนะครับ อันนี้ครับค่าก๋วยเตี๋ยวก็มาจากรายได้ก็มาจากของขวัญด้วยเนี่ยแหละครับ ขอบคุณนะครับที่ support ของขวัญกันนะครับ ก๊อกสุดท้าย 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 อืม อือหือ อือหือ สวัสดีเจ็ดร้อยคนดูด้วยนะครับ คืออิ่มนะครับหิวหิว คือ ขอบคุณนะครับสำหรับความสุขที่มอบให้กันนะครับ กินอะไรเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ครับก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ ทำไมต้องเอามือปิดปากครับ คือแบบว่ามันก็ เป็นการสร้างเทสอะครับ เป็นการสร้างเทสแบบว่าจะได้กินหล่อๆอย่างเงี้ยครับก็คืออย่าถือสากันครับมันคือการแสดงด้วย อย่าไปซีเรียสนะครับ มันคือการแสดงจริงๆมันคือ test อะครับคือ test การแสดงอย่าไปถือสาอย่าไปคิดมาก จะดิดเวอร์เกินจบจบจบ สวัสดีหกร้อยเจ็ด อันนี้คำสุดท้ายครับ ซีซาจัดจ้านมากคือเผ็ดอ่ะ ซีซาจัดจ้านมาก สวัสดีหกร้อยหกสิบหกคนดูด้วยนะครับ โคตรหล่อเลยขอบคุณนะครับโคตรหล่อเลย โอเคครับ คำสุดท้ายแล้วเราผมอาจจะไปตักอีกนิดนึงแล้วค่อยกลับ อันนี้คำสุดท้ายนะครับ อือหือ อือหือ ไม่เคยผิดหวังเลยสักครั้งสวัสดีเจ็ดร้อยคนดูด้วยนะครับ ไม่ผิดหวัง อิ่ม อิ่ม เดี๋ยวขอสวัสดีเจ็ดร้อยคนดูด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับเจ็ดร้อยคนดูที่มาดูกัน มากินหล่อๆอันนี้คือ คือการสร้างเทสนะครับอย่าไปถือสา จะสร้างเทสก็สร้างดีๆ อาจจะไปต่ออีกนิดนึงครับ ยังไม่อิ่มมากไง มันยังไม่จุกอ่ะ อิ่มแต่ยังไม่จุก กินฟรีเสียเงินครับ ก็เลยพูดชื่อร้านไม่ได้ บอกพิกัดไม่ได้ เสียเงินทาน อิ่ม อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวจะกินอีกนิดนึงจะเอาให้จุกเลย สวัสดีเจ็ดร้อยคนดูเนี่ยครับ เดี๋ยวโกน เสียเงินทาน ขอบคุณนะครับด้วยความยินดีเลยขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่จำกันได้ที่ทักทายกัน อันนี้จะกลับแล้วอิ่มอิ่มแล้วครับเดี๋ยวเขาจะกลับแล้ว อันนี้ไลฟ์อยู่ด้วย ขอบคุณนะครับ ที่จำกันได้ที่มาทักทายกัน สวัสดีเจ็ดร้อยคนดูนะครับ เดี๋ยวขอนะขอขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ต่อครับ คือโชคดีเนี่ยร้านเปิดยี่สิบสี่ สวัสดีนะครับ สี่ร้อยสี่เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดคนดู เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ยังไงก็หล่อเหมือนเดิมอ่ะ ไม่ต้องห่วงครับ หล่อเหมือนเดิม หล่อเหมือนเดิม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่จำกันได้ที่มาทักทายกัน ขอบคุณ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ขอบคุณมากเดี๋ยวไปถ่ายรูปได้ ให้ถ่ายรูปหล่อจริงครับ ขอบคุณนะครับ หล่อจริงครับ หล่อจริงอยู่แล้ว สุดหล่อไปเถอะจะให้ไปไหนอ่ะ สวัสดีเจ็ดร้อยสิบสองคนดูนะครับ อันนี้ผมอิ่มแต่ยังไม่อิ่มมากไง เดี๋ยวอาจจะไปตักอีกนิดนึง จะได้แบบว่าจะได้คุ้ม เดี๋ยวอาจจะไปตักอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมกัน ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับ ถ้าถ้านอนแล้ว ก็ ถ้านอนแล้วก็ฝันดีด้วยนะครับ อย่าลืมฝันถึงกันด้วยฝันหวานนะครับ อย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวกลับไปไลฟ์ที่ห้องคอเหมือนเดิม สวัสดีหกร้อยหกสิบสี่คนดูนะครับจะขอตัวก่อนสรุปอิ่มก็ไม่อิ่ม คืออิ่มครับแต่แบบว่ายังอิ่มไม่มากอ่ะจะรออีกครับใช่ครับเป็นบุฟเฟ่คุ้มครับเปิดยี่สิบสี่แล้วสบายเลยทีเนี้ย คุ้มครับ สวัสดีหกร้อยสามสิบเจ็ดคนดูนะครับหรอ คือคุ้มอ่ะผมกินคุ้มเลย ก็คือตอนนี้อิ่ม อิ่มเดี๋ยว เดี๋ยวแต่แต่ยังไม่จุกไงเดี๋ยวจะกินให้จุกเลยเดี๋ยวจะไปตักเพิ่มอีกนิดนึง ขอบคุณหกร้อยสี่สิบหกคนดูนะครับแต่ยังไงขอตัวก่อนนะครับอิ่มยังหล่อ คือหล่อจริงหล่อจริง ตัวจริงก็หล่อ ก็หล่อจริงๆอ่ะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ หล่อจริงหล่อจริงขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่มากินข้าวแล้วจำกันได้เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนก่อนถ่ายรูปกันได้นะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อน ถ่ายรูปขอบคุณนะครับที่ที่มาทานแล้วจำกันได้ขอบคุณที่เป็นแฟนคลับกันนะครับ โหเสียดายรอบที่แล้วถ้ามารอบที่แล้วกินฟรีเสียดายมารอบที่ถ้ารอบที่แล้วอะครับมีร้านโปรโมชั่นอยู่กินฟรีด้วยผมยังนึกถึงรอบที่แล้วเลยเสียดายมากเลย เดี๋ยวรอเจ้าของร้านมามีแคมเปญไงครับเจ้าของร้านทานฟรีรอบที่แล้ว แล้วถึงแฟน ขอบคุณทุกท่านนะครับแฟนคลับทุกท่านที่จำกันได้ที่เข้ามาทักทายกันเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไปตักเพิ่มอีกนิดนึงจะทานให้อิ่มไปเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับหกร้อยคนดูนะครับ Have a good dream นะครับ Good night ราตรีสวัสดิ์นะครับฝันหวานนะครับ Sweet dream นะครับอย่าลืมคิดถึงกันด้วยครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับที่มาดูรายการ เนี่ยร้านเปิดยี่สิบสี่แล้วครับมาทานได้คุ้ม โอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย